สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมไม่ได้พาท่านผู้ชมมาชมรถใหม่นะแต่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบริการใหม่ของ Mazda Sales ประเทศไทยที่เขาเพิ่งผุดบริการหลังการขายขึ้นมาหนึ่งบริการนั่นคือบริการ Fast Track บริการ Fast Track นะครับคือบริการหลังการขายของ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในเรื่องของการให้บริการตามระยะทางนะครับโดยรับประกันเวลา หกสิบ นาทีคุณเสร็จกระบวนการดูแลทั้งหมดตั้งแต่รถวิ่งเข้ามาที่ศูนย์จนถึงล้างรถและคุณขับรถออกจากศูนย์ใช้เวลา หกสิบ นาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำไม Mazda ถึงผุดบริการนี้ขึ้นมาและบริการ Fast Track นี้ทำงานกันแบบไหนอย่างไรและลูกค้าชอบหรือเปล่าครับ สวัสดีครับพี่ทีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่ทีอธิบายหน่อยพี่
คือโปรแกรมของการบำรุงรักษารถยนต์เนี่ยเราใช้ชื่อว่า
ครับ
Mazda ACTIV Service Mazda เนี่ยได้มีการปรับปรุงภาพลักษณ์ของการบริการขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้ริเริ่มโปรแกรมทั้งหมด เจ็ด โปรแกรมด้วยกัน
เจ็ดเลยเหรอ
เจ็ด โปรแกรมนะครับ ซึ่งทั้ง เจ็ด โปรแกรมนี้นะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกสบาย เกิดความรวดเร็ว เกิดมาตรฐานประสิทธิภาพ แล้วก็ราคาที่คุ้มค่า ใน เจ็ด โปรแกรมเนี่ยตัวล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ ก็คือตัว Fast Track Fast Track เนี่ยจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถให้งานบริการเนี่ยในงานเช็คระยะเนี่ยโดยเฉพาะระยะเลขคี่นะครับ เลขคี่คือ
ครับ
หมื่น กิโล สามหมื่น กิโล ห้าหมื่น กิโลเนี่ย
อือฮึ
ภายในระยะเวลา หกสิบ นาทีนะครับ
อืม
หกสิบ นาทีนี่รวมล้างรถแล้วนะครับ รวมตั้งแต่ล้อหมุนเข้าหมุนออกเนี่ย หกสิบ นาที งานบริการเสร็จเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลยเนี่ยนะ หกสิบนาที
หกสิบ นาที
แล้วทำไมไปอยู่ในตัวเลขคี่อ่ะพี่แล้วเลขคู่อ่ะสองหมื่นโลสี่หมื่นโล
รายการของการบริการระยะเลขคู่เนี่ยจะมีมากกว่าเลขคี่
อ๋อโอเค
แต่ว่า เลขคู่ถ้าเข้าห้อง Fast Track นะครับ สามารถลดระยะเวลาการให้บริการลงไปได้ครึ่งหนึ่งเลย
จากปกติ
จากปกติอย่างสมมติ
ไม่ได้จากหกสิบนาทีนะ
ไม่ใช่ครับ
จากปกติที่เคยใช้อยู่สมมติสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ครับ ก็จะเหลือชั่วโมงครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ก็เหลือครึ่งหนึ่ง อ๋อ
ครับผมการบำรุงรักษาตามระยะทาง
อือฮึ
นะครับทุกหมื่นกิโลสองหมื่นกิโลสามหมื่นกิโลสี่หมื่นกิโลปกติแล้วหลักๆก็คือจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนแหวนรองใช่ไหมครับในการบำรุงรักษาตามระยะทางเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นขบวนการที่เปลี่ยนอะไหล่
ครับ
ตามรายการที่เรารู้แน่นอนนะครับสิ่งที่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราทำให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้นช่างฝีมือมากขึ้นแล้วก็มีขั้นตอนที่กระชับขึ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพทำให้ระยะเวลากระชับได้เร็วขึ้น
อ๋อ ผมได้ฟังบรีฟมาก็คือตัว
ครับ
Fast Track เนี่ยช่างนี่จะเข้าคู่เลยใช้สอง
ใช้สองคนใช่ครับแล้วก็จะมีเครื่องมือเฉพาะของแต่ละท่านเลยเพราะแต่ละท่านจะรู้ว่าเขามีหน้าที่จะต้องทำอะไร
สองท่านเลย ทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกันใช่
ในหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ครับ
ไม่มาเปะปากกัน
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องมาอบรมกันไหมครับพี่
ใช่ครับจะต้องมีการ certify ต้องมีการอบรมทางบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยก็จะต้องเข้ามาควบคุมดูแล นะครับทั้งในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์
ครับ
และก็ทักษะ และก็ขั้นตอนที่ได้ถ่ายทอดนะครับแล้วก็รวมถึงการจับเวลานะครับการพิสูจน์ถึงคุณภาพของการให้บริการในรูปแบบของ Fast Track แล้วก็จะรับรองคุณภาพให้กับผู้จำหน่ายเหล่านั้นๆให้ได้มี
อืม
service ของ Fast Track ครับ
ตอนนี้ Fast Track มีทั้งหมดกี่จุดอะพี่กี่ที่
ปัจจุบันมี แปด แห่งครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีทุกแห่งหรอ
ยังไม่ได้มีทุกทุกแห่งครับเรา
อ้าวแล้วเราเลือกยังไงครับพี่ว่าแห่งไหนควรจะมี
ครับ
Fast Track ไม่มี Fast Track
วัตถุประสงค์ของ Fast Track คือเราต้องการลดการรอและเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มจากศูนย์บริการที่รอคิวนานๆ
แน่นๆอ๋อเน้นในเมือง
แน่นๆครับเน้นในเมืองเพราะเนื่องจากว่ามีความต้องการในช่วงเวลาพีคๆเนี่ยพร้อมๆกัน
ครับ อ๋อ
พอมีความต้องการเยอะเนี่ยทางศูนย์บริการเลยต้องการตัวช่วย เพื่อที่จะให้เอารถออกไปเข้า in out ออกไปให้เร็วที่สุดทำให้ลดการรอคอย แล้วก็ลดคิวที่จะมารอครับ
อ๋อ แปลว่ามองได้สองมุมคือหนึ่งคือลูกค้าไม่ต้องรอนาน
ครับ ครับ
อันที่สองคือเพิ่มจำนวน traffic ให้กับ dealer ด้วย
ใช่ครับ
ที่ลงทุนไป
ถูกต้องเลยครับพี่เต้ย
อ๋อ
ก็คือว่าจริงๆเป็นมุมมองของธุรกิจที่เราพัฒนาผู้จำหน่าย
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็มุมมองของการให้บริการลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจขึ้นไปอีกนะครับผู้ผู้จำหน่ายเองก็จะมีโอกาสได้รับจ็อบเยอะขึ้น
อ่าโอเคโอเค
ในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ผู้จำหน่ายก็จะมีโอกาสได้บริการลูกค้าให้ติดใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในในเชิงธุรกิจเองผู้จำหน่ายก็จะ happy ลูกค้าก็จะ happy เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มทยอยไปตามศูนย์บริการที่มีความต้องการสูง
ก็คือเพิ่มความพึงพอใจลูกค้าอย่างแรกเลย
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่ต้องรอคิวนาน
ใช่ครับ
เพราะจากเท่าที่คุยนะครับท่านผู้ชมครับตัวของ Fast Track เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มจำนวนการบริการจากแปดคันต่อวันนะที่มาเข้าตามเป็นสิบหกคันต่อวัน
ครับ
ถ้ามี Fast Track ขึ้นมา
ใช่ครับ
การจะเข้ามารับบริการ Fast Track อ่ะมันต้องเข้ามาได้เลยไหมหรือว่าต้องยังไง
ต้องนัดหมายล่วงล่วงหน้าครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วตอนนี้ลูกค้าเริ่มรู้แล้วว่ามันเร็วจริงนะครับ ตอนที่เราเปิดแรกๆเนี่ยลูกค้าก็ส่วนใหญ่จะเอาเข้าตอนเช้า เพราะว่าถ้าเข้าบ่ายก็ยังกังวลว่าจะเสร็จกี่โมง
กลัวเย็นเลิกงานแล้วไม่เสร็จ
กลัวกลัว ครับ
โอเค
ก็จะมาอั้นกันอยู่ช่วงเช้า แต่พอตอนนี้ลูกค้าที่เคยสัมผัสและบอกต่อเนี่ยก็จะเห็นว่ามันอยู่ใน
อ๋อ
หกสิบ นาที
ถึงชั่วโมงหนึ่งจบแน่
จบแน่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปช่วงบ่ายในช่วงในหนึ่งวันนะครับก็ทำให้
อืม เวลาละ อ๋อครับพี่
dealer ก็บริหารจัดการง่ายขึ้น แต่แน่นอนว่านัดหมายล่วงหน้าจะทำให้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
คือต้องนัดหมายล่วงหน้าแหละ
ครับ
ถ้า walk in เข้ามาไม่แน่ว่าจะได้รับบริการหรือเปล่าเพราะ first priority อยู่ที่การจองล่วงหน้า
ขึ้นใช่ครับ ถูกต้อง
เรารับประกันไว้ว่าบริการที่เราทำเนี่ย
ครับ
ในการตรวจระยะ
ครับ
ก็คือหนึ่งชั่วโมงนี้
ใช่ครับ
แล้วช่องซ่อมอื่นๆบริการอื่นๆนะพี่
ครับ
เรามีการพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง
ช่องซ่อมอื่นๆเนี่ยแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของการบำรุงรักษาเนี่ยก็คือการเช็คระยะ
อืม
เพราะฉะนั้นการให้งานบริการส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเช็คระยะ
อืม
นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์สูง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการงานเช็คระยะได้ดี ก็เท่ากับปริมาณงานส่วนใหญ่ของผู้จำหน่าย และก็การบริการลูกค้าก็จะถูก คลี่คลายก็จะถูกปรับปรุงขึ้นไป
อ๋อมันก็มันก็จะเป็นลูกโซ่ไป
ใช่ครับ
แล้วอย่างเจ็ดบริการ
ครับ
พี่ทียกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่านอกจากตัว Fast Track แล้วเนี่ยเจ็ดบริการที่เราทำขึ้นมาให้กับลูกค้าแล้วกัน
ครับ ครับ
มีอะไรขึ้นมาอีกครับพี่
อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็จะมีเรื่องของเอ่อ บี พี หรือว่าศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐานนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ย
ซ่อมสี อ่าฮะอ๋อ
เราก็เริ่มพัฒนาเป็นการรับรองคุณภาพของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังตามมาตรฐานของ Mazda นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าปัจจุบันเองเนี่ยเทคโนโลยีของสีมันพัฒนาขึ้นไปค่อนข้างสูงอย่างรถ
อืม
Mazda เองเนี่ย
โอ้สีเรานี่แหละพี่
ใช่ครับ
พี่ลึกเยอะเลยอ่ะสีเราเนี่ยนะฮะ
อย่างเช่นสีแดงที่ Soul Red Crystal ที่ Mazda ใช้เนี่ยจะมี
ครับพี่ อืม
layer
อู่นอกทำได้ไหม
สู่ได้ครับจริงๆเรามีการฝึกอบรมตามบริษัทสีเนี่ยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
อืม อืม เป๊ะหรือเปล่า
เพื่อให้เกิดความเป๊ะครับพี่เต้ย
อ่า อ่าฮะ
เราก็พยายามที่จะรับรองมาตรฐานของศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง make sure เพื่อให้แน่ใจว่ามาตรฐานของการซ่อมมาตรฐานของสีที่ปรากฏหลังการซ่อมเนี่ยเหมือนกับโรงงาน
อ๋อคืออันนี้มันชัวร์
ครับ ครับ
ถูกไหมพี่ถ้าเป็นศูนย์สีของเราก็คือชัวร์เลยว่าถ้าเป็นสีแดง
ครับ
สีเทาอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษที่เป็นเฉพาะของเราอ่ะ
ใช่ เป็นสีพรีเมียม
ถ้าเข้าศูนย์อู่
ครับ
ของเราที่เป็นศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของเรา
ครับ ครับ
ได้สีนั้นเลยเหมือนที่โรงงานทำ
ได้สีนั้นเลย ก็คือจะเป็นมาตรฐานเดียวแล้วก็ค่าวัดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นค่าวัดเดียวกับที่โรงงานเราจะเพิ่ม
มีกี่แห่งนะพี่
ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ แห่งครับ
สี่สิบสี่แห่ง
ครับคล้ายๆกับตัว Fast Track นะครับตัว บี พี เรียกสั้นๆนะครับว่า บี พี บี พี เนี่ยเราก็จะเริ่มไปตามพื้นที่ที่มีความต้องการนะครับแล้วก็เรามีแผนที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราค่อยๆเพิ่มแต่เราเน้นคุณภาพของแต่ละที่แน่นอนว่าอย่างเรื่องของทักษะช่างหรือว่าวิธีการขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะพัฒนาบุคลากรขึ้นมานอกเหนือจากอุปกรณ์หรือว่าห้องพ่นสีต่างๆครับ
อืม และอีกเรื่องนึงพี่ในเรื่องของบริการหลังการขายของ Mazda เนี่ย
ครับครับ
อันนี้ถามพี่ตรงนี้เลยว่า
ครับ
ราคาอะไหล่ของ Mazda เนี่ย
ครับ
ถูกหรือแพงเอาตรง
มีมุมมองจากลูกค้าในอดีตที่ว่าอะไหล่แพงอันนี้อันนี้ทุกคนเคยได้ยินนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าในช่วง
ๆอืม ใช่พี่ อืม
หกเจ็ด ปีหลังเนี่ยสิ่งที่ Mazda Sales Thailand ทำตั้งแต่ผู้บริหารเข้ามานั่งเป็นคนไทยเนี่ยก็คือว่าเราไปไล่ดูต้นทุนในการซ่อมบำรุง
เดิมแพงจริงนะ
เดิมเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนนานมากแล้วตั้งแต่สมัยในอดีตกาลเลยครับที่
คือชื่อ Mazda นี่แหละ
ใช่ตั้งแต่ก่อนที่ Mazda Sales ประเทศไทยจะเริ่มเข้ามา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเริ่มมาไม่เต็มตัวแต่หลังจากที่เราเริ่ม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ถูกปลูกฝังมาโดยตลอดว่าเราต้องแก้ไขเรื่องของราคาอะไหล่
อืม
ราคาการบริการ
นี่เป็นซีเรียสใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราคิดเลย
เป็นเจตนารมณ์ของทาง Mazda Sales ประเทศไทยแล้วก็มีการรื้อโครงสร้างของตัว
อือฮึ
ชิ้นอะไหล่ทุกๆชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นอะไหล่ที่อะไหล่ที่จะต้องเปลี่ยนตามระยะทางนะครับอย่างเช่นแบตเตอรี่โช้คอัพที่ปัดน้ำฝนหรือว่าเป็นอะไหล่ที่จะต้องใช้ใน
เหรอ ครับพี่ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ในการเช็คระยะอย่างเช่นน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับกรองอากาศกรองน้ำมันหรือว่าแหวนรองอะไรต่างๆนะครับก็มีการไล่นะครับไล่แล้วก็ดูที่ว่าสิ่งที่ลูกค้าควรจะต้องจ่ายนะถ้าเทียบกับในตลาดแล้วเนี่ยในขณะที่เราไม่ได้ต้องการกำไรเยอะตั้งราคาเพื่อให้เกิดต้นทุน ที่ต่ำ
เทียบกับค่ายญี่ปุ่นด้วยกัน
ครับ
Honda Toyota
ครับ
เรา
ครับ
ใกล้เคียงไหม
ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เราลดราคาลงมาเนี่ยในขณะที่ลูกค้า happy ลูกค้าก็ยินดีที่จะเข้ามา อะไรหลาย ๆ ตัวเราไม่ได้เทียบเฉพาะกับคู่แข่ง เราเทียบกับโอกาสที่เขาจะไปทำในร้านข้างนอกด้วย
สมมุติว่าจะเป็นบิ๊กพิกหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับ
ลูกค้าที่เข้าไปคือลูกค้าที่หลุดจากประกันไปหมดแล้วส่วนไหมจะเป็นรถเก่า
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องช่วงล่างแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แปลว่า Mazda ไปดูราคา benchmark พวกนั้นด้วยเหรอ
ครับผม
เหรอ
ครับ ก็คือเป็นอีกมุมมองที่เราพยายามที่จะเอาตัวเราเองมาเป็นลูกค้า
เออ
แล้วก็พยายามที่จะดูซิว่าถ้าเราทำอะไรได้เราก็จะทำนะครับ คืออย่าง
แปลว่าเราเหมือนอยากจะดึงลูกค้าเก่ากลับเข้ามาอยู่ในศูนย์เราด้วยนี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเราด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถ้าพี่เต้ยนึกไปสมัยที่เราเปิดตัวรถต่างๆเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องการดูแลลูกค้าไปให้นานที่สุดนะครับ แล้วก็การที่ลูกค้าอยู่กับเราเนี่ยมันเขาก็มีโอกาสที่อยากจะซื้อรถเราซ้ำ
อือฮึ
หรือว่าอยากจะแนะนำบอกต่อนะครับ ก็คือเป็นเจตนารมณ์ที่เราต้องการที่จะไม่ได้หวังกำไรอะไรมาก แต่ต้องการดูแลแล้วก็ให้ลูกค้าอยู่กับเราให้ได้นานที่สุด
ก็คือในวันนี้เนี่ยราคาอะไหล่คือว่าแข่งขันได้อยู่ใน rate นั้นแล้ว
ค่อนข้าง ครับผม
ไม่ได้แพง
ครับ
แพงอาจจะกลายเป็น image ในสมัยก่อนแต่วันนี้คืออยู่ใน
ครับผม
rate เดียวกัน
ใช่ครับ ถ้าดูเป็นสเปคตัวต่อตัวนะครับ อย่างเช่นน้ำมันเครื่อง
ครับพี่
เราก็เป็น fully synthetic
เราเรา fully แท้
fully แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยแน่นอนว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยรถเราโดยเฉพาะรถยนต์นั่งเนี่ยเกือบหลายรุ่นเลยที่เรามี i-stop อย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะราคาสูงกว่ามากกว่าแบตปกติ
ใช่ อืม อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยบางทีเทียบเป็นตุ๊กตาตรงๆไม่ได้
คือถ้าเทียบกับแบตที่เป็น iStop
ครับ
ก็ต้องไปเทียบกับ
แบตที่มี i-stop เหมือนกัน
ที่เขาใช้ iStop เหมือนกันจะมาบอกแบบแบตพันห้าไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องเทียบให้มันเกรดเดียวกัน
ครับผม
ถ้าเทียบเกรดเดียวกันเราแข่งขันได้
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องปัญหาที่ผ่านมาครับพี่ที
ครับ
ที่ Mazda ก็ผมว่าโดนหนักอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ทั้งในเรื่องของปั๊มติ๊กในเรื่องของน้ำดันในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
เครื่องยนต์ดีเซลเราแก้ไขปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งในส่วนของ ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ Mazda สอง เองนะก็แก้ไขปัญหาหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็อย่างที่เราพยายามแก้ไขในส่วนของ ซี เอ็กซ์ ห้า คือการขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพ
ใช่ใช่อ่า
นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ หก ปีนะครับ
เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ
เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยินดีที่จะซ่อมให้ฟรี
ดูแล
ใช่ดูแลครับ แล้วก็ รถที่ผลิตออกมาใหม่ก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้แล้ว
ตั้งแต่กันยาปีที่แล้วใช่ไหม
นานแล้วนะฮะ
ในล็อต
นานแล้วนะฮะที่ที่เราแก้ไขใช่ครับ
ซีเอ็กซ์ไฟว์ตัวนั้น
แก้ไขมานานหลายปีแล้วนะฮะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยทางพี่ตีก็บอกว่าปัญหามันไม่มีละเพราะเรารู้ปัญหาไปแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนแล้วกันในเรื่องของการดูแลชิ้นส่วนเราก็ดูแลที่ไม่ใช่
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เลือกตัวนั้นละที่มันเป็นปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงพี่อาถามมันแบบแฟร์
ปัจจัยในการเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ปัญหาเกิดเนี่ยแน่นอนว่ามันมีหลากหลายปัจจัยมาก
อืม
แต่ว่า Mazda จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ ในขณะที่เราพยายามแก้ไขปัญหาไปนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจขยายระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่ช่วงที่เกิดปัญหาใหม่ๆใช่ครับ
ช่วงแรกๆที่เราเกิดปัญหา
แต่ว่าแน่นอนว่าต้องเรียนว่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมันมีปัจจัยภายนอกภายในเยอะมากนะครับ
ครับพี่
ไม่ว่าตัวรถเองน้ำมันเองหรือว่าการใช้งานเองหลากหลายนะครับก็ทางทีมผู้บริหารเองทีม
อืมอืมอืม
วิศวกรเองก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเราก็ยังยืนยันว่าการขยายการคุ้มครองต่างๆเนี่ยเราเราตั้งใจจะทำให้กับลูกค้าเกิดความสบายใจครับ
แล้ววันนี้เนี่ยการตอบรับของ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ในตัวเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
กับ Mazda สอง ที่เป็นดีเซลเป็นไงบ้างครับพี่ลูกค้าหรือว่าเทรนด์ตลาดเป็นไปยังไง
ครับ คือตอนที่มีปัญหาก็ต้องเรียนว่ามัน drop ลงไป
ครับพี่
เยอะเลยนะครับเพราะว่ามีข่าวมีอะไรออกมาแต่ว่า ด้วยความที่ในระยะยาวเนี่ยพอเรามีการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยลูกค้าที่เข้าใจว่า Mazda ตั้งใจในการแก้ปัญหาเนี่ยก็หมดกังวลไปนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดีเซลเนี่ยอย่างที่พี่เต้ยเคยทดสอบมาหลากหลายรุ่นแล้วเนี่ยดีเซลก็จะมีจุดแข็งจุดขายมี คุณลักษณะบางอย่างซึ่งขับและสนุก
ที่เป็นเฉพาะเขา
เฉพาะเขานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
torque เองหรือว่าจะเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับซึ่งดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะครับมันก็จะมีลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ดีเซล
อืม
นะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่ามันก็ไปเรื่อยๆของเขา
แล้วตรงนี้เนี่ยในสิ่งสุดท้ายของทาง Mazda เองครับที่ที่อยากจะพัฒนาปรับปรุงเนี่ยในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเน้นเรื่อง
ครับ ครับ
Product ใหม่หรือบริการหลังการขายหรือเราจะไปทางไหนเป็นหลักครับพี่
ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เราพยายามที่จะให้ทุกๆทั้งสื่อมวลชนและลูกค้าเห็นว่าเราเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายอย่างแท้จริงเลยนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้องบอกว่าเราเน้นมาโดยตลอดอยู่แล้ว Mazda ก็จะเป็นรถที่ ดีไซน์ออกแนวสวยงามโฉบเฉี่ยวและคุณภาพของวัสดุต่างๆสมรรถนะนะครับเรื่อง
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับอืม
ครับก็แล้วก็การที่เน้นในกลุ่มของ เอส ยู วี หรือว่า crossover เพิ่มเติมนอกเหนือจากรุ่นที่เป็น mass หรือว่าเป็น main segment อย่าง Mazda สอง หรือกระบะนะครับก็จะมีการเสริมเข้ามาตลอดเวลาอยู่แล้วในขณะที่บริการหลังการขายเนี่ยมันไม่ได้แก้ได้ในช่วงข้ามคืน
วันเดียว
เออมันใช้เวลานะครับก็ Mazda เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องบริการหลังการขายแน่นอนว่าเราไม่ได้บอกว่าเรา perfect เราเห็นภาพว่าเราดีขึ้นเราจะเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายเนี่ยต่อไปเรื่อยๆแต่ในส่วนของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็คอยฟังข่าวได้เรื่อยๆนะครับว่าเราก็จะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องเช่นกัน
ก็ผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่คนอยากรู้ก็กระบะ บี ที ห้าสิบ นี่แหละก็คือเราได้พูดคุยกับทางผู้บริหารไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับ ครับ อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อาจจะมีการขยับมีการเลื่อนบ้างจากโควิด สิบเก้า
ครับ
แต่ยังไง Mazda มีกระบะ บี ที ห้าสิบ เข้ามาแน่ๆ
แน่นอน
ในตัวโฉมใหม่นะครับในตัว
ใช่ครับ
New Model และที่น่าประทับใจเมื่อกี้นะครับที่พิธีบอกว่ายอมรับว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนั่นหมายความว่า Mazda เองก็รู้ปัญหาในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งแหละพูดกันตรงๆเพราะว่า
ใช่ครับ
ลูกค้าซื้อรถไปแล้วเนี่ยรถมันไม่ใช่ถูกๆ บริการหลังการขายที่ดีคือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็บอกต่อรวมถึงซื้อคันใหม่ๆต่อไปและนี่คือสาเหตุที่
ครับ ใช่ครับ
autolifethailand.tv และ Mazda นะครับร่วมกันมาทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่า
ครับ
Mazda เขามีอะไรใหม่ๆ บ้างในวันนี้ และเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า Mazda รวมถึงลูกค้าแบรนด์อื่นๆด้วย ให้เห็นว่าบริการหลังการขายของค่ายนี้เขาก็ดีไม่น้อยนะ มี Fast Track มีในเรื่องของชิ้นส่วนอะไหล่แท้ด้วย
ครับใช่
มีในเรื่องของ Roadside Service ด้วย
ใช่
มีหลากหลายมากการขยายระยะเวลารับประกันเป็น ห้า ปีด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องหลังบ้านที่ผมอยากให้ค่ายรถยนต์ทุกค่ายให้ความสำคัญ เพราะเมืองไทยลูกค้าคนไทยเองไม่ได้มีตังเงินถุงเงินถัง ซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยใช้หลายปีเลย สามปีห้า
ใช่ครับ
ปี เจ็ด ปีด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยการดูแลรถให้มันอยู่ในสภาพที่
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
พร้อมใช้ตลอดเวลา ให้มี lifetime อยู่กับเราได้อย่างสมบูรณ์
ใช่ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมให้ความสำคัญมากๆ ผมถึงเคยคุยกับท่านผู้ชมในหลาย ๆ คลิปว่าซ่อมที่ดีที่สุดคือเข้าซ่อมศูนย์บริการ
ใช่
นะครับ และพี่ทีก็บอกแล้วว่าราคาอะไรเนี่ยไปดูถึงขนาด fast quick เลยนะครับว่าเอามาเทียบกันซิว่าถ้าเราสู้เขาได้ ถ้าเราทำได้ คุณมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานการซ่อมแน่นอนว่าเขารับประกันมาตรฐานการซ่อม หนึ่ง ปีเลยนะ
ครับ
ต่อหนึ่งชิ้นส่วนนะ เพราะเขาใช้อะไหล่แท้
ครับ ครับ
ตรงนี้นี่แหละที่มันทำให้อายุการใช้งานของรถคุณเนี่ยยาวนานขึ้น
ครับ
ถึงแม้ว่าราคามันอาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อย แต่การรับประกันระยะเวลาที่มันหนึ่งปีเนี่ยมันทำให้ชิ้นส่วนตัวนั้นน่ะดูคุ้มค่าและดูถูกลงเลยนะครับ และนี่แหละครับคือบริการหลังการขายของ Mazda Sales ประเทศไทยที่กำลังพัฒนาไปให้ทุกศูนย์บริการในประเทศไทยของ Mazda ให้ได้รับมาตรฐานเดียวกัน ให้ลูกค้าได้รับบริการเดียวกัน และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ทีนะครับที่
ขอบคุณมากครับ
สละเวลามาอธิบายในเรื่องนี้ autolifethailand.tv และพี่ทีขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ